แปด รัฐปาลเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระรัฐบาลเถระ พระรัฐบาลเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เก้าสิบเจ็ด ช้างเผือกประเสริฐ มีงางอนงามควรเป็นพระราชพาหนะ ข้าพเจ้าถวายแด่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้เจริญที่สุดในโลกผู้คงที่ เก้าสิบแปด ช้างนั้นเขากั้นเศวตฉัตรให้งดงาม พร้อมทั้ง หมอขมังเวท พร้อมทั้งในควานช้าง ข้าพเจ้าให้ตีราคาช้างพร้อมทั้งสิ่งของนั้นทั้งหมดแล้ว ได้ให้สร้างสังฆารามถวาย เก้าสิบเก้า ข้าพเจ้าได้ให้สร้างปราสาท ห้าหมื่นสี่พันหลังไว้ภายในวัด ได้บำเพ็ญทานดังห้วงน้ำใหญ่แล้วมอบถวายแด่พระผู้มีพระภาค ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ หนึ่งร้อย พระผู้มีพระภาคผู้มีความเพียรมาก ผู้เป็นพระสยัมภูทรงเป็นบุคคลผู้เลิศ ทรงอนุโมทนาแสดงอมตะบทให้ชนทั้งปวงร่าเริงอยู่ หนึ่งร้อยเอ็ด พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำซึ่งรุ่งเรืองสูงสุด ทรงประกาศผลบุญที่ข้าพเจ้าทำแล้วนั้นให้ปรากฏโดยพิเศษ ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุแล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า หนึ่งร้อยสอง ท่านผู้นี้ได้สร้างปราสาทห้าหมื่นสี่พันหลัง เราจะกล่าววิบาก ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด หนึ่งร้อยสาม ผู้นี้จักมีเรือนยอดหนึ่งหมื่นแปดพันหลัง และเรือนยอดเหล่านั้นสร้างด้วยทองคำล้วนบังเกิดในวิมานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่ ผู้นี้จักเป็นจอมเทพครองเทวสมบัติห้าสิบชาติ และจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าสิบแปดชาติ หนึ่งร้อยห้า ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดม ตามพระโคตร ทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จักอุบัติขึ้นในโลก หนึ่งร้อยหก ผู้นี้ถูกกุศลมูลตักเตือนแล้วจากจุติจากเทวโลก ไปบังเกิดในตระกูลที่เจริญ มีโภคสมบัติมากในขณะนั้น หนึ่งร้อยเจ็ด ภายหลังเขาถูกกุศลมูลตักเตือนแล้วจากบวช มีนามว่ารัฐบาล เป็นสาวกของพระศาสดา หนึ่งร้อยแปด เขามีจิตเด็ดเดี่ยวเพื่อบำเพ็ญเพียร เป็นผู้สงบระงับ ไม่มีอุปธิ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน หนึ่งร้อยเก้า ข้าพเจ้าลุกขึ้นแล้วสละโภคสมบัติออกบวช ข้าพเจ้าไม่มีความรักในโภคสมบัติ ดุจในก้อนเขละ หนึ่งร้อยสิบ ข้าพเจ้ามีความเพียรสำหรับนำพาธุระ เป็นความเพียรที่นำมาซึ่งธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะ ข้าพเจ้าทรงร่างกายซึ่งมีในภพสุดท้าย อยู่ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระรัฐบาลเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ลัทธปาลเถราประธานที่แปด จบ